ก็เริ่มต้นก็คือโครงการนี้มันจะเป็นโครงการเขาเรียกว่าโครงการ Area Base หรือว่าการพัฒนาเชิงพื้นที่ ซึ่งมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายใต้ Area Base นั่นคือพันธกิจหลักของเราส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เลยมาจับว่าจังหวัดประจวบเนี่ยมีหาดทรายที่ยาวตั้งแต่หัวหินไปจนถึงบางสะพาน ซึ่งทรายเนี่ยอย่างที่ท่านผอ.ได้นำเรียนแล้วนะคะ คือทรายมีคุณสมบัติ ในเชิงของวิทยาศาสตร์ ทั้งเชิงของรักษา ซึ่งทรายที่เรานำไป ตรวจเนี่ยนะคะ เราก็เก็บตัวอย่างทรายเนี่ยจากหลายพื้นที่นะคะ ตั้งแต่หัวหินไปจนถึงบางสะพาน แล้วก็พบว่าคุณสมบัติของทรายเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะ จะมีหลักๆเนี่ยสองส่วนก็คือจะเป็น ควอตซ์กับเฟลสปาร์ซึ่งแร่ควอตซ์เนี่ยก็จะมีคุณประโยชน์ของเรื่องของการปรับพลังงานในร่างกาย หากเรารู้สึกเครียดอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานเราก็จะไม่สมดุลค่ะ การที่มาหมกทรายตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ประโยชน์จากแร่ควอตซ์ในการช่วยปรับพลังงานนะคะ อีกแร่ธาตุหนึ่งก็คือแร่เฟลสปาร์หรือว่าแร่ฟันม้าเนี่ยนะคะไอ้เจ้าแร่เฟลสปาร์เนี่ยค่ะคุณสมบัติ ประโยชน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยเรื่องของการคลายเครียด ช่วย ปรับสมดุลของระบบประสาทค่ะ ดังนั้นเนี่ยทั้งสองแร่ธาตุเนี่ยค่ะที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือจะช่วยให้ ใครที่ได้มาหมกทรายเนี่ยก็จะได้รับแร่ธาตุนี้ แล้วก็จะมีคุณประโยชน์ในเรื่องของการผ่อนคลายเป็นหลักเลยค่ะในเบื้องต้นค่ะประมาณนี้ก็คือตอนนี้ของเราเนี่ยมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์หัวหินนะคะ เราอยู่ภายใต้โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพในระดับมาตรฐานสากลเนี่ยก็เป็นพันธกิจหลักที่สำคัญของเรา ดังนั้นเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดประจวบ การที่เราอยู่กับพื้นที่อยู่กับชุมชน เราก็จะเห็นแล้วว่าชุมชนเนี่ยมีส่วนตรงไหนที่มีศักยภาพที่เราจะพัฒนาขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาบุคลากรที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการท่องเที่ยว ก็จะทำให้บุคลากรในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองเนี่ยนะคะ สามารถมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้บริการนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นคุณภาพสูงหรือว่าเป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่กลุ่มที่มี อัตราการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยสูง มีเงินอยู่ในกระเป๋าสูง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถให้บริการที่มีเหตุผลคุ้มค่า นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขายินดีที่จะจ่ายในการบริการที่เหมาะสมเหนือความคาดหมายของเขาค่ะ
ในส่วนของการยกระดับ คุณภาพการให้บริการสปาทราย
ค่ะ
ที่ได้ถ่ายทอดในวันนี้ขั้นตอนมันเป็นยังไงฮะระยะเวลาในการสปาทรายก็ดีแล้วก็
ค่ะ
การให้บริการกับนักท่องเที่ยวเนี่ยมันมี การให้บริการอะไรบ้าง
ค่ะ ก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการห่มทรายหรือสปาทรายเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะโดยทั่วไปแล้วเราจะห่มกันที่ 20 นาทีนะคะเป็นประมาณ 20 นาทีนะคะเพื่อไม่ให้นานเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะก็การห่มที่ 20 นาทีเนี่ยก็จะช่วยปรับสมดุลขั้นตอนก็คืออย่างวันนี้เรามีการอบรมในเรื่องของเมื่อวานเราจะอบรมในเชิงของคุณสมบัติของทรายนะคะที่มาที่ไปแล้วก็เรื่องของการให้บริการลูกค้าซึ่งการอบรมในทั้ง2วันนี้เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยจะได้ลงมือซ้อมทำจริงเลยตั้งแต่รู้ขั้นตอนของว่าทรายมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะและทราบขั้นตอนของการให้บริการลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่เป็น ทุกระดับเลยเนี่ยแต่เราก็จะ ให้เขาไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนเนี่ยมาตรฐานการบริการของเราคือบริการเหนือความคาดหมายที่เป็นบริการระดับสูงนะคะก็ตั้งแต่นักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็จะมีการต้อนรับนะคะการดูแลในเรื่องของสุขภาพก่อนมีการเช็คก่อนนะคะว่าสุขภาพพื้นฐานเป็นอย่างไรข้อควรระวังสำหรับ ผู้คนที่ไม่ควรทำมีอะไรนะคะแล้วก็ มาห่มทรายก่อนอื่นก็จะมีตั้งแต่การเตรียมทรายนะคะแล้วก็ห่มทรายให้กับนักท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของการ ส่งนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องของการให้เครื่องดื่มดูแลเรื่องของ ชุดเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ก็ได้เปรียบก็คือเราใช้บริการในส่วนของว่ากอนะคะซึ่งก็จะมีหาดทรายที่สวยงามแล้วก็จะมีห้องน้ำห้องท่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการให้บริการ นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะก็คือนักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้เราเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มต้อนรับนะคะหรือว่า welcome drink ซึ่ง welcome drink เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่อย่างพื้นที่เนี้ยเขามีจุดเด่นในเรื่องของการใช้น้ำฝรั่ง นะคะพริกเกลือเขาก็จะเอาจุดเด่นของแต่ละชุมชนเนี่ยเข้ามานำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะดื่มน้ำผลไม้เพื่อให้มีความสดชื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละชุมชนเลยค่ะว่าอยากจะเสนอผลิตภัณฑ์ของชุมชนหรือผลไม้เด่นอะไรของแต่ละพื้นที่ค่ะอันนี้ปรับเปลี่ยนได้ค่ะ
คนที่จะมา นักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะมาสปาทรายต้องมีการเตรียมความพร้อมมีการเตรียมร่างกายตัวเองยังไงบ้างครับต้องหรือว่าต้องมีการปรับสภาพร่างกายยังไงก่อนบ้างหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ ปกติได้เลยค่ะ ก็คือข้อควรระวังก็คือสำหรับผู้ที่มีความดันสูงอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ที่สตรีที่ตั้งครรภ์หรือว่ามีรอบเดือนอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า ผู้ที่เป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำค่ะ